สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งสาเหตุของสงครามนี้เนี่ยก็มีสาเหตุหลายๆอย่าง เช่น ลัทธิชาตินิยม ลัทธิจักรวรรดินิยม ลัทธินิยมทหาร การแบ่งเป็นสองค่าย การที่ประเทศมหาอำนาจแตกแยกเป็นสองค่าย ได้แก่ กลุ่มประเทศความตกลงไตรภาคี ประกอบด้วยฝรั่งเศส รัสเซีย อังกฤษ ส่วนกลุ่มประเทศสนธิสัญญาพันธไมตรีไตรภาคี ประกอบไปด้วยเยอรมนี ออสเตรียฮังการี อิตาลี ทำให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่ไว้วางใจกัน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งมีหลากหลายสาเหตุอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์หลักๆ นั่นก็คือเหตุการณ์ลอบปลงพระชนม์อาร์ชยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่เมืองซาราเยโว ประเทศบอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา โดยบุคคลที่ลงมือเนี่ยคือชาวเซิร์ฟบอสเนีย ซึ่งมีนามว่ากาฟิโลปิเซม ซึ่งเป็นสมาชิกแห่งสมาคมลับแบ็คแฮท ซึ่งมีเป้าหมายคือการรวบรวมประเทศให้กลายเป็นยูโกสลาเวีย หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ย ทางจักรวรรดิออสเตรียฮังการีก็ได้ยื่นคำขาดต่อราชอาณาจักรเซอร์เบีย แต่ทางเซอร์เบียเนี่ยก็ได้ทำการปฏิเสธคำขอไปบางส่วน ซึ่งก็ทำให้ออสเตรียฮังการีเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ประกาศสงครามต่อเซอร์เบีย หลังจากนั้นประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรต่อประเทศที่ประกาศสงครามกันไปแล้วอย่างข้างต้นเนี่ยก็เข้าร่วมสงคราม จนนำไปเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเอง แต่เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่ทว่าเยอรมันเนี่ยแพ้สงครามโลกได้อย่างไร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เนี่ย ฝ่ายมหาอำนาจกลางเกือบทั้งหมด ถอนตัวและยอมแพ้ออกจากสงครามเหลือเพียงแค่เยอรมันเท่านั้น ทั้งยังมีศัตรูที่เข้าเพิ่มมาอีก นั่นก็คืออเมริกา เยอรมนีเนี่ยมีความหวังที่จะชนะอยู่ เมื่อรัสเซียถอนตัวออกจากสงคราม เหลือเพียงศึกฝั่งตะวันตก เยอรมันเนี่ยวางแผนบุกครั้งใหญ่ เพื่อพังแนวรบฝรั่งเศสและอังกฤษ ยึดปารีส และจบสงครามก่อนที่อเมริกาเนี่ยจะส่งกองกำลังมายุโรป แต่การบุกของเยอรมันเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คาดไว้ ด้วยการป้องกันของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยที่แข็งแกร่ง เยอรมนีเนี่ยไม่สามารถพังแนวรบของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ ทั้งอาวุธและกำลังพลที่เหลือน้อยเต็มที ทำได้แค่เพียงเป็นฝ่ายตั้งรับการบุกของสัมพันธมิตรเท่านั้น วันที่ แปด สิงหา ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สัมพันธมิตรโต้กลับและเข้าใกล้ชายแดนเยอรมนีอีกด้านหนึ่งในวันที่ สาม พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เกิดการก่อจลาจลของทหารเรือภายในเยอรมนี เนื่องจากการออกคำสั่งพลีชีพโจมตีกองเรือฝ่ายสัมพันธมิตร นำไปสู่การปฏิวัติในที่สุด และในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เยอรมนีจดข้อตกลงสงบศึก ก็ทำให้เกิดเป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ประเทศไทยหรือสยามกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก โดยไทยนั้นได้อยู่ฝ่ายสัมพันธมิตร บทบาทของไทยนั้น รัชกาลที่หกส่งทหารไปร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสมรภูมิยุโรป ผลกระทบที่ไทยได้รับจากเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือ The Great Depression และได้เป็นสมาชิกขององค์การสันนิบาตชาติ และนอกจากนั้นยังได้แก้ไขสนธิสัญญาเบาว์ริงที่เป็นสนธิสัญญาที่ทำไปอย่างไม่เป็นธรรม เป็นการแก้ไขเพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากความไม่เป็นธรรม แต่ว่าภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำเป็นสาเหตุที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง